ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสู้คูสู้คนนะครับพบพ้อกับผมนะฮะพี่จ่านะครับนะกับตอนเลิกงานเลิกการคือเก่าพี่น้องนะสำหรับมื้อนี้ก็บ่ต้องอีหยังมากมายดอกนะครับเป็นตำกุ้งสดสดสดพี่น้องนะครับกิโลนึงครับผม นะตำซั่วๆใส่ปลาแดกนัวๆครับ สำหรับผักกับเฮาก็มีเท่าที่เห็นนะครับบ่ต้องมากมายดอกนะ กระเทียมโทนพี่น้องมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วแต่ว่าเจ้านี่ กรอบคือเขา <laughs> มามื้อนี้บ่มีข้าวเหนียวนะพี่น้อง เพราะอยากกินแต่อันนี้แหละ <laughs> ข้าวเหนียวบ่ต้องมื้อนี้ อืม บ่ต้องอย่างมากมายดอกพี่น้องนะครับมื้อนี้ก็อยู่ในห้องคือเก่าข้างนอกฝนตกพี่น้อง แต่ว่าตกบ่แห้งดอกนะ บ่แห้งพอที่อึ่งจะออก <laughs> ตอนวานที่ผมกิน ปิ้งอึ่งแม่โอ้สุดยอดพี่น้อง ผมไม่ได้กินโดนแล้วแม่แซ่บแซ่บ มื้อนี้ผมก็ขึ้นอยากกุ้งแล้วมื้อนี้ผมก็เลย อยากอย่างกระจัดนั่นแหละผมอ่ะนะเออบ่ต้องอย่างมากมายดอกพี่น้อง ตำกุ้งสดล้วนๆนะมื้อเนี่ย อืม อืม ราดตรงนี้ด้วย <laughs> ผมบอกได้คำเดียวเลยนะ กุ้งสดๆนี่มันแซ่บอีหลีพี่น้อง อืม แบบว่าจี๊ดจ๊าดมาก ปลาดอกพริกแม่พี่น้องเอ้ย แบบว่ากำลังจี๊ดจ๊าดสุดๆ กุ้งสดๆพี่น้องนะ ซื้อมาจากร้านไอ้เพิ่นยุคกุมภาวาครับผม ผมบอกได้คำเดียวว่าสดคักสดแน่นะ ผู้ใดอยู่แถวกุมภาวาก็ ลองไปใช้บริการพี่เพิ่นเมืองนะครับนะ อยู่ทางเข้าอัน โลตัสนั่นแหละ นะลองไปถามสอบถามมึงเอา โอ้แต่ว่าสดคักอีดี เราบริการดีครับผม ร้านใดดีร้านใดสดก็ต้องบอกต่อพี่น้องนะ ผมเชื่อว่าพี่น้องคันว่าพื้นเรื่องทะเลของทะเลเนี่ยก็อยากกินของที่มันสดอยู่แล้วล่ะนะผู้มีผู้ใดบ่อยากที่อยากกินของที่บ่สดดอกแม่นบ่พี่น้อง โอ้ จี๊ดจ๊าดมากพี่น้องนะมื้อนี้ ถือใจแห้งเดียวผม โอ้ เผ็ดแห้งดีพี่น้อง ป้าถั่ว บ่คิดว่าพริกสิเผ็ดปานนี้ โอ้ เผ็ด โอ้ กิโลนึงพี่น้อง เอาล่ะพี่น้อง จวดน้ำครับผมโอ้ ปลาถั่ว เผ็ดคักเผ็ดแน่ครับผมอ่ะ คือก็พี่น้องนะครับนะไม่ต้องเอียงมากมายดอกนะครับคืออยากเป็นตำกุ้งสดนะเผ็ดๆแซ่บๆแบบนี้แหละมันค่อยสะใจดีครับผมนะ เพียงแค่กด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ครับผมก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนนะครับให้กับพี่จ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหน้าที่ผ่านมาพี่จ่าก็ต้องขอบคุณครับผม ขอบคุณจากใจจริงนะครับนะที่พี่น้องนะครับให้การสนับสนุนพี่จ่า นะ ให้การเขาเรียกว่าไงล่ะ ทักทายนะครับพี่จ่าทุกหม่องทุกบอลนะครับ แนะนำติเตือนกันนะครับขอบคุณหลายๆพี่น้องนะครับพี่จ่าจะพยายามที่จะ เฮ็ดนะครับให้พี่น้องนะครับมีความสุขนะ ถึงแม้ว่าพี่จ่าเฮ็ดไปแล้วบ่ถือใจผู้ใดพี่จ่าก็ต้องขอโทษขออภัยหลายนะพี่น้องบ่ต้องเอียงมากมายดอกเนาะ สำหรับคลิปนี้เพียงแค่นี้ครับผมเอาไว้สวัสดีนะครับสวัสดีครับผม
Mi alma te llama, quiere en mi cama. Quiero amarte, dulce niña. Dame tus besos, mírame a los ojos, júrame tu amor.